สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Lucky Day จะพาไปดู สี่ วันเกิด รวยเปรี้ยงปร้างไม่คาดฝัน สี่ วันเกิดปู่ธุดงค์บอกโชคใหญ่ รวยไม่ลืมหูลืมตา ดวงเศรษฐีจับตั้งแต่ต้นเดือน ลืมตาอ้าปากได้ จะมีผู้ที่เกิดวันไหนบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร การงานช่วงนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แม้ว่าจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เหนื่อย แล้วก็มีปัญหาจุกจิกบ้าง แต่เรียกได้ว่าทุกอย่างกำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรื่องของการเงินเนี่ย เรียกได้ว่ามีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก็บหลักแสนถึงหลักล้าน ช่วงนี้อาจจะยุ่งยุ่งแต่ว่าเฮงเป็นพิเศษเลยนะคะ อันดับที่สอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ การงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความก้าวหน้า ทำอะไรก็เด่น ทำอะไรก็ถูกใจโดนใจเจ้านาย ส่วนเรื่องการเงิน ช่วงนี้มีโอกาสที่เงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทาง จะได้มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนไปจนถึงหลักล้าน ช่วงนี้หาเงินเก่งมากๆ เลยทำให้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นแบบเท่าทวีคูณ จัดเต็มเข้ามาแบบชุดใหญ่ โอกาสรวย โอกาสมีเงินทองของคุณ ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปค่ะ อันดับที่สาม สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้การงานจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์แล้วก็คอยช่วยเหลือ ส่งผลให้สามารถจัดสรรปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินมีเกณฑ์จะเก็บเงินได้มากขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์มากกว่าที่จะมีรายจ่ายออกไป หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด มีความสุขสมหวังปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัด หลังจากนี้ไปมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงโดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ อันดับที่สี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ เรียกได้ว่าชีวิตในช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นมากๆ หน้าที่การงานปังไปหมดค่ะ เหนื่อยหน่อย แต่ถ้าคุณขยันลงมือทำไปเยอะๆ จะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน จะมีโอกาสได้รับทรัพย์มากขึ้น มีโอกาสที่จะเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย จะได้รับทรัพย์เป็นจำนวนมากมาจากความขยันของคุณค่ะ แล้วก็จะคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นโชคลาภลอยที่เข้ามาโดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ไม่ต้องไขว่คว้า คือได้มาแบบง่ายๆเลยค่ะ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่จากการขายทรัพย์สินมรดก หรือได้รับส่วนแบ่ง ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ